สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่นแม่ม่อนประกอบเครื่องแต่บ่ได้ให้เบิ่งพี่น้องแม่ม่อนสิแกงส้ม แกงส้มหูด้วยพี่น้องเอ้ยสิแกงส้มอีกแล้วค่ะ เบิ่งเลยดิหูแม่ม่อนต้มไว้เลย แกงส้มมะระกอนี่ค่ะ มะละกอเฮิมพี่น้องเอ้ยดิ แกงสิใส่ มื้อนี้ก็สิใส่ผักกาดขาวแน่เลยพี่น้องแล้วก็มีปลา มีกุ้ง มีกุ้งในก็มีปลา แต่ก็สีอันนี้เขาไม่มอนสิมีน้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้องแกงส้มมันก็มีอยู่แล้วแหละเนาะพี่น้อง บ่บอกก็ฮู้ <laughs> บ่บอกก็ฮู้แล้วค่ะแม่มอน นี่ มันผดเลยพี่น้อง อันนั้น ใส่น้ำมะขามเปียกพี่น้องโอ้ยน้ำแดงคักขนาดเลย เขาแกงส้มนี่แกงมื้อนี้กินมื้ออื่นนะพี่น้องแซ่บมันเข้าเนื้อเข้าหนังกัน มันเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้องเลย ใส่ปลาไปเลยค่ะ นี่ว่าสิใส่เป็นโตเลยเลยค่ะก็เลยใส่หม้อใหญ่ เลยค่ะ ตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องว้ายพี่เด้อพี่น้องเลย ก็สิใส่กุ้งแน่พี่น้องไก่เป็นโตเลยพี่น้องแม่มอนเห็ดเป็นโตเลยเลยค่ะ อยู่ทางบ้านเป็นได้ไรเนาะเพื่อนเพื่อนแม่มอนเพื่อนเพื่อนชาว ยูทูบ แกงคือกันหรือบ่พี่น้องก็สิตัดเครื่องไงเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่มอนหมักเป็นโตเนาะเอาที่สบายใจ <laughs> แม่มอนสิเฮ็ดเป็นโตได้ค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ตัดเนาะตอนนึงก็เป็นตัวนึงก็เป็นสองตอนไปพี่น้องแล้วกำลังกินเนาะกำลังดี แต่แม่มอนมักใส่แบบว่าอัน เป็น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 โตเลยค่ะพี่น้องแม่มอนสิเฮ็ดเป็นโตเลยได้ค่ะ อ่าเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละบ้านเฮ็ดกับข้าวบ่คือกันเลยค่ะ แม่มอนเฮ็ดมันหลายเลยพี่น้องมันหลายแม่มอนก็สิบ่ใส่เบิดแล้วจ้ะพี่น้องดิ มันก็สิเก็บไว้ก่อน มันอันเสร็จแล้วแม่มอนจังสิปรุงเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วจังสิปรุงปรุงตอนนี้บ่ได้ดอกเพราะว่าอัน มันจางสิเข้มไปได้แม่มอนก็สิกะบ่ถูกเนาะพี่น้อง นี่ค่ะมันก็สิเอาไว้อันทอดอ่ะพี่น้อง เอาไว้ทอดอันนี้ก็สิใส่หม้อค่ะ แกงส้ม เราสิเก็บปลาไว้พี่น้องเก็บปลาไว้เพราะว่า มันหลายไปแล้วก็สิใส่น้ำปลาใช่ไหม มันเดือดอีกคนใช่ไหมก็สิใส่น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ม่อนใส่กะปิไปแล้วเอ้ยก็เลยบ่กล้าใส่หลายน้ำปลาอย่ามันเค็มพี่น้อง อย่าน่ะออกบ่ได้ <laughs> มันอย่าน่ะออกบ่ได้มันก็สิอันใส่น้ำปลาใส่อันอันนั้นไว้ซะก่อน นะไว้มันผดก่อน สิใส่ผักก็เลยพี่น้องผักกาด ใส่กุ้งก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ปลาคือสิสุกเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไปแล้วค่ะ ใส่กุ้งไปแล้วค่ะ นะคะ ว้าแม่มอนลืมเลยนะพี่น้องเลยลืมลืม ก็ไม่เป็นไรเนาะใส่ผักนะที่ใส่ผักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่กุ้งน้ำหลังเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้อง ใส่ที่หลังก็ได้ ผักกาดก็บ่ต้องเสียใจใส่ที่หลังก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันพดเสร็จแล้วแม่ม่อนก็สิ ใส่อันนั้น ว้าวโอ้ย พี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง
ตำบักแตง
เรียกแตงเขามาเลย
เอาติ
อ่ะมักโลด
จะหมัก
ไม่ต้องใส่ดอกอันนั้นน้ำมันหอย
ไม่ใช่มันติดกระทะ
อ่ามันติดกระทะแล้วก็ดำอีก
อืม ชูรสหน่อย
ใส่ชูรสหน่อยเพราะว่าตะแกบ่ได้กินใส่รส อยู่ที่บ้านตะแกเพิ่นสิบ่กินเนื้อ หมูก็ได้ก็แล้วแต่เพิ่นกินปลากินกุ้งส่วนหลายกินปลาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มแม่ม่อนก็คือสำเร็จพี่น้องเอ๋ยกด เสร็จแล้วค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ อุ้ยเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง ป้าจะเป็นแต่แซ่บทีเดียวนี่ปลาแม่ม่อน <laughs> แม่ม่อนสิบักมามักมาไว้แบบที่เพราะว่าอัน มันสิสุกง่ายเวลาเฮากินเฮาก็สิแกะแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ยนี่เฮาก็สิแกะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบคือเฮาสินึ่งแม่ม่อนมักแบบนี้เลยเวลากินเฮาจังสิแกะเป็นชิ้นแบบนี้กินแบบนี้นะพี่น้องมันจังสิบ่ยากเนาะ โอ้อ่ะเสร็จ เสร็จพี่น้อง